ต่อย เป็นไงต่อย บ้านเจ้าสวยสูนี่ได้ไหมต่อย เนี่ยต่อยดี นู่นนู่นทับลาน ต่อยลงทับลาน ต่อยพอดีเลย ได้โชว์เจ้าต่อย นี่ ต่อยดูหน้าผานี่ดีต่อย
อาจารย์โชว์บ้านอาจารย์
นี่ ต่อยดูดิสวยกว่าบ้านเจ้าอีกใหญ่ด้วย ต่อยดูดิ หนึ่งพระอาทิตย์กำลังจะตก โอ้โห ผาสามเกลอ ในความว่างเปล่า อ้อมอกของความโล่งความว่างความสว่างความสงบ ไม่มีเจ้าของ ไม่จะไปจองเป็นเจ้าของได้ยังไง วิญญาณ ไปเที่ยวจับจองโลกเป็นเจ้าของทั้งที่โลกเป็นของมันอยู่อย่างนี้เอง คนโง่ก็ไปจองรูป ของโลกรูปประโลกอารูปประโลกก็ยังไปยึดอีก จักไปเอาได้ยังไงว่ามันไม่มีอะไรที่จะเอา มันหาตัวตนไม่ได้ จะเสวยได้ยังไง เพียงแต่รู้สักแต่ว่ารู้นะ คือเสียงมันนะ มันวิ่งผ่านในความว่างหายหมด สลายจนไม่มีอะไรเหลือเลย มันห่อหุ้มไปหมดเลย ความว่างห่อหุ้มโลกเอาไว้ ห่อหุ้มไปหมดทั้งดวงดาวทั้ง พระอาทิตย์พระจันทร์ ว่างเปล่าจาก สังขารที่ปรุงแต่งทั้งปวง ไม่มีอะไรเลย ที่วิญญาณจะไปเที่ยวจับจองภพชาติอะไรได้ จับจองที่ไหนภพชาติเกิดที่นั่น จับในกาม เมื่อเกิดกามมาภพเกิดในรูป ดิน รูปประภพ อากาศอารูปประภพรู้ อารูปประภพ จำได้อารูปประภพ จำอากาศจำความว่างจำวิญญาณ จำความรู้ มันก็ไว้ เนวสัญญานาสัญญายตนะมันไม่มีอะไร เนวสัญญานาสัญญาจะเป็นสัญญาสักแต่ว่าสัญญาก็มิใช่ไม่ใช่สัญญาก็มิใช่ เพราะสัญญาตัวนี้เป็นอนัตตา สัญญาความจำความว่าง เนวสัญญานาสัญญายตนะแปลว่าสัญญาจำความว่าง จำวิญญาณ จำอากาศ จำความว่างจำวิญญาณจำอากาศ จำตัวสัญญาเอง จำตัวจำเอง มันก็ไม่มี สัญญาอนัตตา ตัวรู้วิญญาณังอนัตตา ปรุงนิดหนึ่งหน่อยหนึ่ง อาจินจัญญายตนะนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งปรุงหน่อยหนึ่งไปปรุงไป เฮ้ย อันนี้เขาอารูปอารูปสี่ตัว อากาสานัญจายอากาศคือความว่าง รู้อากาศคือวิญญาณ รู้ว่าปรุงแต่งคือ อาจินจัญญายตนะนิดหนึ่งปรุงนิดหนึ่งหน่อยหนึ่ง รู้ความว่าง จำความว่างคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ตัวสุดท้ายเขา ในอารูปสี่ อารูปมันก็อยู่ที่เดียวมันนี่ รู้อากาศ รู้อากาศเป็นอากาสานัญจาเป็นอารูปอากาศ มันหุ่มหมด ไอ้วิญญาณเข้าไปรู้อากาศอีกทีนึง วิญญาณรู้อากาศแต่ยึดอากาศไม่ได้วิญญาณสักแต่ว่ารู้แต่ไม่รู้รูปมันก็ไปติดรูปรู้กามก็ติดกาม รู้รู้ก็ติดรู้ รู้ตัวมันก็ติดตัวมัน มันยังมีมันอยู่ ตัวมันก็ไม่มีสิ่งที่มันรู้ก็ไม่มีสักแต่ว่ารู้ เป็นนิมิตหมายให้รู้เฉยๆแต่ไม่มีเจ้าของ แม้แต่เนวสัญญานาสัญญายตนะจำได้ จำได้ว่าอากาศจำได้ว่าวิญญาณ จำได้ว่าความว่าง จำได้ว่ารู้ จำได้สักแต่ว่าไม่ใช่ใครไม่ใช่ของของใครมันใครเราไปจับจองมันไอ้โง่ดิมันไม่รู้อ่ะ มันมารู้จองกามหยาบหยาบ จองกามหญิงกามชายหญิงก็มี ชายก็มีดอก ก็แค่นี้เอง แล้วมันก็ไม่มีอะไร ก็ไปจำเอาว่าเป็นของเราไปวิญญาณก็ไปจองเอาสัญญาก็ไปจำเอาเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นวิญญาณัญจายตนะ วิญญาณสัญญา แค่นี้เอง อากาศ ก็ว่างเปล่า ปรุงนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งปรุง เสียงนก สลายไปในความว่างเปล่า ปรุงคิด ไม่มีแก่นปรุงนึกไม่มีแก่นปรุงดีปรุงชั่วปรุงบุญปรุงถูกปรุงผิด สักแต่ว่าสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ปรุงขึ้นมาหมด ปรุงก็ต้องจับเอาวิญญาณมาปรุง ปรุงก็จับเอาเวทนามาปรุงปรุงเอารูปมาปรุง และรูปคือว่างเปล่า ไม่มีแก่น ไม่มีอะไรเลย ผู้รู้ก็สักแต่ว่ารู้ผู้จำสักแต่ว่าจำ ผู้คิดสักแต่ว่าคิด ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร โลกมันก็อยู่ของมันอย่างเนี้ย ใครมาจองมันก็ไม่เป็นของใคร ผู้จับจองมันก็ไม่มีเจ้าของผู้จองก็ไม่มีเจ้าของเพราะทุกคน มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเป็นที่อาศัย อากาศเป็นที่อาศัยของยุงของนก คนอาศัยอากาศอยู่ อาศัยอากาศแล้วสลายไปสู่อากาศ สู่ดิน สู่น้ำสู่ลมสู่ไฟเป็นอากาศธาตุว่างเปล่า และอะไรล่ะเป็นของใคร ก็หาของที่ไม่มี มาว่าเป็นเราเป็นของเราก็คุกเลยท่าน คุกขังเลยคุกบ้านขังคุกผัวคุกเมียคุกลูกคุกเงินคุกบ้านคุกรถคุก งานคุกเงินคุกหน้าคุกตาคุกเกียรติคุกยกคุกเก้าอี้คุกตำแหน่งหน้าที่การงาน คุกบ้านขัง คุกประเทศชาติบ้านเมืองขังพระราชวังของกูประเทศของกูอย่ามาดูหมิ่นดูแคลนอย่ามา ถูกขังไว้โดยสังขารปรุงเอา ไอ้พวกปกป้องก็บ้าไปมันไม่ยังไง ถูกหลอกทั้งหมด ปรุงเอา จะไปปกป้องใครอากาศไปป้องได้ที่ไหน หาเจ้าของไม่ได้ จะไปป้องกันอากาศไปป้องกันพระเจ้าแผ่นดินอย่าดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเด็กบ้า <laughs> ไอ้โง่ ตัวมึงยังป้องกันตัวมึงไม่ได้ไปป้องกันใคร มึงยังไม่มีของมึงจะมีได้ยังไง